สวัสดีครับเมื่อนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เมื่อนี้นะครับผมมีโอกาสมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็เลยแวะมาทายตลาดบ้านโนนม่วง ตำบลศิลานะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเป็นตลาดหลังมหาลัยขอนแก่น หรือเพิ่นเอิ้นว่าตลาดหลังมอนะครับตลาดสีย่าน้ำถนน นะครับก็ขายละหลายแนวผมก็พาพี่น้องเบิ่งน้ำถนนต่อไปที่เพื่อเบิ่งไฟกันนี่นะครับเด้อข้ามไปทางนี้รถกันหลายครับเพราะว่า เป็นถนนรถแล่นนะครับตลาดที่น้ำถนน นะครับ เป็นตลาดที่นักศึกษามาแล้วแกนหลายเลยครับเพิ่นมาซื้อ อันนี้เป็นไก่สดนะครับไก่สด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากสารฮอร์โมนนะครับ เป็นไก่สด โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้คุณพ่อคุณแม่คุณน้องมาเด้อเด้อ
ครับผม
คุณน้องทั้งสองนะครับขายไก่สดนะครับเนาะ
ไก่สดครับ
ไก่สดนะครับเด้อ ปลอดจากสารฮอร์โมน นะครับ โอ้ของซีพีเนาะ อ่าของซีพี ศูนย์แปดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ ห้าแปดหกสอง ศูนย์เก้าหนึ่ง สามหกหนึ่ง ห้าแปดเจ็ดแปด น้องสมัยไก่สดเอา
บริการส่งถึงที่
ตลาด หลังมหาลัยขอนแก่นตอนเย็น บริการส่งให้พร้อมเด้อเป็นเป็น
ครับ
ผลิตภัณฑ์ไก่สดของซีพีเนาะ
ครับผม
มีหมดเลยปีกน่อง
มีหมดครับ ของซีพีของฝาก
หน้าอก มีทุกอย่าง
มีคนนะพี่
นะครับเอา ขาก็มี
ครับ
เอา ส่งให้ถึงที่
บริการส่งถึงที่ครับ
บริการส่งถึงที่ ไม่มีเงินก็มาได้สแกนเอาน้องสมัยไก่สด
ครับ
เอา <laughs> บ่ต้องใส่เงินเหรอซุมื้อนี่เนาะ
ครับ
บริการน้องๆนักศึกษาได้พอดี สแกนเอาครับเอา เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ แนวนี้ละ
ครับ
ผู้เฒ่าก็ต้องเฮ็ดเป็นเอา
สี่สิบห้า
ไก่สดซีพี่นะครับตลาดบ้านโนนม่วงนะครับตอนเย็นนี่ละเอา
ครับผม ตลาดห้าแยก
มาหาน้องเพิ่นทั้งสองคนด้วยนะครับเอา ส่งถึงบ้านเนาะ
บริการส่งถึงที่ครับ
เบอร์โทรเบอร์เมื่อกี้น่ะเนาะนี่เนาะ
เบอร์โทรเบอร์นั่นแหละครับ
เออเอาเบอร์นี่ละเด้อน้องสมัยไก่สดนะครับเด้อ เอานี่คือตลาดบ้านโนนม่วงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ หรือสิเอิ้นกันทั่วๆไปว่าตลาดหลังมอนะครับ
ตลาดห้าแยก
ผู้ตลาดหาแยกหลังมหาลัยขอนแก่น
ครับ
เอา ขอบคุณหลายครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่าน้องเพิ่นพูด อ่าขอบคุณหลายครับ
ครับผม
ห้าสิบค่ะ เอาไหน
อืมกำลังซื้อขาย
เอาหนึ่งส้ม ส้มกระโดด
โอ้ปลากระแยงเอาไปพ่อแซ่บๆด้วยนะจานเท่าไหร่แล้วครับนี่
เอาอันนี้เหรอคะ
อืม
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทนี่ คือหัวจักเนาะแซ่บ <laughs> มีจานเดียวไปจ้อยที อันนี้บักหอยเชอรี่บ่ล่ะบ่
แม่นค่ะ
แม่เลยถุงเท่าไหร่ล่ะครับกระสอบบางใหญ่นี่
มีห้าสิบกับร้อยค่ะ
ห้าสี่กับร้อยเชอรี่ได้ครับเอาไปนี่ เอาไปใส่พริกผงที่หยังกินเขาเลยกินได้เลย คุณพ่อซื้อปลาแย่งเอาไปปิ้งหรือไปแกงท่านไม่สม แกงท่านไม่สมบ่ โอ้
มันก็
แกงใส่หน่อไม่ส้ม ไก่ครับไก่ไก่ ไก่บ้านไก่บ้าน ฮะ ไก่บ้านเป็ด
ใกล้บ้านใกล้บ้านถ้าเรา
โอ้ไก่บ้านก็มีเป็ดก็มี ผมนึกว่าไก่บ้านเป็ดบ้านเป็ดอันอยู่ข้างกัน ใบพาดนะไหม <laughs> ไก่นะครับไก่กับเป็ดวันนี้มีแต่ไก่นะครับ ขายั่งเครื่องในยั่งหัวยั่งมัสุแนวครบด้วยครับเด้อตัวเท่าไรแล้วล่ะ
เออเออนั่นแหละค่ะราคาอยู่ไหนมีหลายราคาร้อยหกสิบห้าบาท
โอ้ โอ้เขียนไว้อยู่เนาะ แต่ผู้เฒ่าเองที่ร้อยหกสิบห้าบาท มื้อนี้เป็ดบ่มีนะครับเด้อเอาผมกำลังคั่วอยู่เอาพี่พี่น้อยอย่างใดเด้อเนี่ยเอา ไก่บ้านเป็ดร้านน้องเอิญ ศูนย์แปดหนึ่ง สามสี่หนึ่ง สามห้าหกเจ็ด โทรมาเบอร์นี้ได้กินเป็ดได้กินไก่เลยเนาะ แม่นบ่ <laughs> เบอร์นี้แหละครับเอา เอานี่กำลัง กำลังซื้อนะครับเด้อ เอาคุณแม่ครับกับลูกครับนี่ลูกสาวบ่ อืม ลูกสาว น่ารักด้วยน่ะนะ หวัดดีแม่ ขายอย่างนะครับ
ขายพะโล้กับขาย
พะโล้เป็นอาหารไทยเนาะครับเนาะถุงเท่าไหร่แม่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเท่านั้นถูกถูก ถูกถูกเลยนะครับ ตลาดบ้านโนนม่วงทุกแรงเลย
ค่ะ
มาเลยนะครับที่นี่นะ มาน้ำตาลหนเห็นคุณแม่ขายเลยเลยถูกถูกขอบคุณหลายครับ ทางพี่นะครับว่าจังไหนขายจังไหนบักนาว ข้าวต้มมัด โอ้ถูกถูกได้สิบบาทเนาะตลาดบ้านม่วงนี่ถูกเนาะ ผมว่าถูกเลยพวกผักแห้งถูก ถูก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 เด้อ ข้าวต้มมัดถูกถูกของคุณแม่เพิ่นเด้อนี่ คุณแม่ได้เนาะครับเนาะ ของหวานบ่ครับนี่
จ้า
โอ้สิบบาทเด้อของหวาน
น้ำมะพร้าวก็มีเลยค่ะ
โอ้น้ำมะพร้าวก็มีแต่ว่าเหมือนแล้วนี่นี่นี่เอาโฆษณาเลยแม่
แต่ว่ามันหมดแล้ว
น้ำมะพร้าวสดสด นะครับจากมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวสุกมีไว้มะพร้าวสุก บ่มี
มะพร้าวซื้อกับนี่จ้า
มะพร้าวโอ้นี่มะพร้าวสุกนี่
แม่มีร้านไงมัน
มะพร้าวสุก
เอาไปบ้านเขา
เอาไปบายเขา เอาพี่น้อยได้บักบักพร้าวสุกแล้วนี่เด้อ เอาเมื่อบายเขากินได้เลยนี่ ทั้งมัน ทั้งหวานทั้งมัน หน่วยเท่าไรแม่มะพร้าวสุกนี่
นะฮะ
หน่วยเท่าไรก็มะพร้าวสุกนี่
หน่วยละสามสิบบาท
สามสิบบาท
จ้า
บายเขาได้
ใบเขาได้มันซื้อได้
ทั้งมันทั้งแซ่บทั้งหวานนี่คุณแม่เพิ่นเจ้าของมะพร้าวสุกนะครับ
แม่น
<laughs> อ๋อนี่ห้าบาทเด้อพระอีตูนี่ห้าบาทสิบบาทแม่เด้อ
จ้า ห้าบาท
โอ้ตลาดบ้านโนนม่วงถูกครับนี่เด้อ เอานี่ละนี่นี่ คุณแม่เพิ่นวี่วับวับอยู่นี่เด้อ <laughs> เอา โอ้ยผมสะอ่อนแต่มะพร้าวสุกนี่แหละนี่
ลืมนะค่ะนี่ตลาดนี่วันเรา
เอาไป เอาไปเอาไปบ้ายเขา มะพร้าวสุกไปบ้ายเขากิน เอาได้หยังเมื่อแล้วครับนี่ เอาแล้วเรียบร้อยแล้วปลา
คือว่าม่วนแท้
ปลาช่อน
จ้า
อันนี้ปลาช่อนด้วยกันนี่ฝานให้เรียบ
ปลานิล
ปลานิลตัดเรียบร้อย
จ้า
เอาเมื่อใส่หม้อโคเล่โคเล่กินได้เลย
ขีด
เอาขายได้ไหมแม่
แปดสิบ
แปดสิบ
จ้า
กิโลหนึ่งครับบ่
จ้ากิโลหนึ่งแหละเนาะ
กิโลหนึ่งสิบขีดหรือสิบเอ็ดขีด
สิบขีด
สิบขีด บ่ได้ สิบเอ็ดนี่คือแถม ผมสะอ่อนแต่ ผมสะอ่อนแต่บักพร้าวสุกไปแล้วนะ
เอาข้าวสู้ไปบ้านเขาเลย
เอาไปป้ายเขา เอานี่ปลาด้วยครับเด้อแปดสิบบาทกิโลหนึ่งปลาช่อนแปดสิบบาท
จ้าจ้า
ปลานิ่นเท่าไหร่ครับปลานิ่น
ปลาก็อันปลามีปลานิ่นแปดสิบปลาก็ร้อยห้าสิบ
โอ้แปดสิบบาทปลาข้อร้อยห้าสิบมาชัดเจนเลย
จ้า
ชัดเจนมีเบอร์ป่ะแม่ฝากเบอร์อยู่บ่
อืม
ถ้าเพิ่นอยากสั่ง
บ่ เบอร์ก็อยู่ไสบุ
อายุใสพอดีนี่เด้อ
มาโลดบ้านโนนม่วง
โนนม่วงเนาะบ้านโนนม่วงเนาะหลังมหาลัยขอนแก่นนะครับเด้อย่ามมือแรง
จ้า
มาเลย
จ้า
มาหาคุณแม่ได้กินปลาแน่นอน
ได้กินแน่นอน
อืมนะครับมักสดๆก็ได้อยู่อยู่นี่อยู่
มาสดๆกับสาวๆใหม่สดๆนั่นแหละ
สดๆเลย
จ้า
<laughs> เอาขอบคุณหลายแม่ครับขอบคุณหลายครับ
จ้า จ้าจ้า
โอ้ยผักมางามจังเนาะบาทนี่
ทางงามเด้
มันละสิบบาทงามๆเลยผักเน่า ตลาดบ้านโนนม่วงนี่ถูกนะครับเด้อ ตลาดบ้านโนนม่วงซุปเปอร์ถูกถูกถูก ร้านเดียวกันบ่คุณแม่นี่
ครับครับเจ้าเดียวกันครับ
อันอันพักนี่ของแม่แม่คนสวยนี่
โอ้บ่ครับบ่
ปลาจังแม่แม่คนงาม
เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกัน
โอ้นะครับเอา
ทั้งนี้
อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาดุก
ไปดู
เอา
กิโลหนึ่งบ่ครับนี่บ่ กิโลบ่หนึ่งบ่ครับนี่บ่
ครับโลนึงครับ
จักบาทครับ
แปดสิบ
โอ้แปดสิบถูกถือได้กิโลละแปดสิบบาท
นี่เจ็ดสิบบาท
ต้องซื้อเขาไปใส่หมาไล่บ่
ครับ
โอ้นะเอาไปเฮ็ดกินเองบ่ครับบ่ นี่แล้วแซ่บเนาะเฮ็ดกินเอง
ตักไว้นี่ก็คือ
สแกนมีบ่สแกน ได้ ท่านสมัยเมดอยู่นี่
แล้วบาทต่อย
ป่านนี้กิโลแปดสิบเนาะ
ครับครับ
แปดสิบเนาะ
ครับ
นี่เจ้าของนี่คุณแม่สวยๆนี่
อีพ่อสัมภาษณ์ไปยังก่อนเดี๋ยวนี้
งามตัวคุณแม่สวย
คุณพ่อบ่ได้ยินดอก
สัมภาษณ์ออกช่องไหนเดี๋ยวนี้
นครตะลอนตลาด <laughs> อืมเอาเอาเอา
เออจ้า เอามาลองตลาดเลยล่ะ
เชฟ ผู้เชี่ยนในการ
มันรอสัมภาษณ์เฮ็ดหยังหูจักราคาจากหูจักราคาตลาดอยู่
<laughs> เอา
เอาออกที่
ไปเบิ้งไปเบิ้ง อันนี้ก็เจ้าเนื้อพ่อเนาะ ประเภทปลา ปลานิ่นคือกันแปดสิบบาทด้วยกันป่ะครับบ่ แปดสิบบาทเด้อเอาคุณพ่อเซียน คุณนะครับเอา คุณพ่อมาผู้เดียวป่ะครับบ่
แม่น
โอ้ผู้เดียวโสดเลย คุณพ่อยังโสดนะครับ เพราะว่ามาคนเดียว โอ้แปดสิบฮะฮะ ทางใดก็ทางใดก็มาทางคุณบ่ คุณแม่ผู้ขายบักพร้าวสุกคุณบ่ หาหาให้แน่วะติ โสดอีหลีบ่ล่ะ <laughs> หรือโสดแต่อยู่ตลาดนี่ อ๋อแปดสิบบาทได้ครับเด้อ แปดสิบบาท เอามองป่าได้นี่ตลาดบ้านโนนม่วงครับ อืมตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เอายังมือแรงเด้อบ้านโนนม่วงอยู่แถวนี่แหละย่างมาจากน้อยเห็นศาลาครับประเภทป่าทั้งหมดอยู่นี่ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับ ซื้อปลาบ่ครับ อืมซื้อปลานิ่นหรือปลาหยังปลาดุกบ่
มาดูครับ
ปลาดุกเนาะ
ครับผม
อืมเอา
อันนี้ให้ยังจ้า
ต้มครับ
เอาไปต้มคั่วให้คั่วให้พร้อม โอ้ดีเนาะคั่วให้พร้อม โอ้รับแล้วบ่ครับหลานลูกลูกเนาะ
ปลาเส้นนั่นกะละมัง
แม่นหยังล่ะนี่ แม่นหยังนี่ผมถือมานำนี่นี่ เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อคุณแม่ทั้งผู้ขายป่าทั้งหมดเลยอยู่นี่ เอาเห็ดเพาะยังยังอยู่โอ้บักหอย <laughs> นึกว่าเป็นเห็ดเพาะมันบักหอยบ่ได้โอ้ยตาเนี่ย บักหอยผักกระแยง อันนี้แม่นหยังเนาะเนี่ย ตั๊กแตนบ่ครับ ตั๊กแตนตัวน้อยๆตั๊กแตนบ่น้องนี่บ่ โอ้สมัยน้อยๆเอาเอาแยงไปไล่เอาวิ่งไปคู่บ่ตัวนี้ โอ้กิโลเท่าไหร่ล่ะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเนาะเอาไปคั่วแซ่บๆเลยผักกระแยงก็มีบัด อันนี้ว่าเป็นเห็ดเพาะบ่แม่นบ่ครับนี่
หอยโข่งค่ะ
บ่หอย โอ้ยเห็ดบ่หอยว่าเป็นเห็ดเพาะบัดนี้ เห็ดขมครับเห็ดยูคาต้มเรียบร้อยแล้วเอาไปแกงเลยแม่ โอ้ปลาก็มีตัว
เออเอาแม่น
ปลาก็มี
ทั้งรุ่นทั้งนั้น
เอานี่ปลาเด้อนี่ปลาสด หอยเชอรี่
ไม่แม่นปลากระแยงจ้ะ
เฮ้ย
ปลาสดแต่จะว่านปลากระแยง
ปลากระแยง
ว่านปลากด
ปลากระแยงสด <laughs> โอ้คุณแม่ก็เล่นคุณแม่ก็เล่นน้ำผมอยู่เลย ปลากระแยงแต่สดอืมเอา ปลากระแยงขายได้ล่ะปลากระแยง
ร้อยหนึ่งร้อยค่ะ
โอ้ถุงละหนึ่งร้อยโลละหนึ่งร้อยเด้อ
เมื่อนั้นมันมุน
อ่านี่น้องๆคุณผู้ขายเด้อ ปลาไหลเด้อครับกิโลเท่าไหร่แม่
ปลาไหลกิโลเท่าไหร่ สามร้อยจ้า
ปลาแต่สวรรค์เนี่ยปลาไหล นี่เมื่อเด้อนี่
มื่อนั้นมื่อนั้นตัวน้อยมือนี้ตัวใหญ่
เห็ดตับเต่าเห็ดเพิ่ง
อืม
อืมเห็ดตับเต่าเห็ดเพิ่งตั๊กแตน อืมเอา แซ่บๆเลย
เอ้ยเนาะ
โอ้รถหลายเลยครับ โอ้ตะกะแตน เอาขอบคุณหลายหลายเด้อ ก็แตงโมเป็นแซ่บแบบนี้ โอ้คือพาล่อใจพาโซ่ล่อใจครับกันเลย คือแดงครับเลยฮะ ฮะ มันคือแดงคักเลยครับผม มันสุกคักแล้ว หน่วยเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย สามสิบสี่สิบ โอ้สุกอี แดงอีหลีเลยครับเอาเป็นแต่กินเด้อ พันธุ์อหย่างครับพันธุ์ส้นยาบ่นี่ เออส้นยาเลยครับเด้อเอาทายเบิ่งครับได้แดงอีหลีนี่ โอ้แดงอีหลีบักแตงโมเด้อพันธุ์ส้นยาครับ เอาสี่สิบสามสิบบาท ขอบคุณหลายละ ขอบคุณหลายครับ แม่ได้ยังมาขายนะครับมื้อนี้
ใช่หลายอย่างอยู่จ้า
พริก หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เกือบมาบ่ทันตัวนี้
<laughs>
บักแตง
จ้า
โอ้บักแตงนะครับเด้อเดี๋ยว
ได้แตงได้
แม่ก็สแกนน้ำมูอยู่บ่นี่
แม่นค่ะ
โอ้ทันสมัยได้แม่เนาะ
จ้า
โอ้ทันสมัยอีหลี
<laughs>
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ทันสมัยทันสมัยสแกนอันนี้เป็นของแห้งนะครับเด้อ ของแห้งปลาทะโลปลาหัวขาดปลาทู่เข้ม ปลาหมึกแห้งเนื้อแดดเดียววะนี่ เนื้อแดดเดียว <laughs> เอาอาหารทะเลถูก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  ถูกถูกเด้อโอ้น้องคนทั้งสอง ผู้ขายได้อครับผู้ขาย เอาถุงเท่าไหร่ล่ะอันเนื้อแห้งนี่
มีถุง หกสิบมีร้อยมีร้อยยี่สิบ
เป็นเนื้อแห้งแดดเดียวบ่
แม่นครับ
อืม เนื้อแดดเดียวนะครับ เอาเอาเป็นตาแซ่บเด้อ แดดเดียว เป็นกิโลบ่นี่หรือบ่ บ่ได้พอกิโลแม่นบ่
สามร้อยโลโล
โอ้โลหนึ่งสามร้อยอันนี้ถุงละร้อยบ่นี่
แม่นครับถุงละหกสิบถุงละร้อย
โอ้หกสิบละร้อยเด้อ เอาเอาเอานี่ครับเอา ตลาดบ้านโนนม่วงนะครับยังมื้อแลง ตลาดหลังมอตลาดห้าแยกเด้อเอาพี่น้องอยากกินมาเลยเด้อ เอาขอบคุณหลายละทั้งสองทั้งสองนะครับเด้อ บ่ฝากเบอร์โทรมีเบอร์โทรบ่สิโฆษณาให้ ไม่มี บ่อยากแจกเบอร์โทรดิ เอาขอบคุณหลายครับ โอ้เนื้อบ่ล่ะ
นี่เนื้อหมูค่ะ
เนื้อ โอ้เนื้อหมูเนาะ
ค่ะ
ร้อยหกสิบร้อยเนื้อหมูเลยกิโลเท่าไหร่ครับเนื้อแห้ง
โลละสี่ร้อยค่ะ
โอ้โลละสี่ร้อยนี่ก็ครึ่งโลเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมครึ่งโลนะครับเอาตลาดบ้านโนนม่วงนะครับเด้อ ตลาดบ้านโนนม่วงตลาดห้าแยกตลาดหลังมหาลัยขอนแก่นยังมันแรง เอานี่มาหาน้องมาเลยนี่ครับ น้อง น้องเนาะน้องสวยๆนี่แหละเด้อ เอานี่กำลังสั่งนะครับ กิโลสิบขีดหรือสิบเอ็ดขีดครับกิโลหนึ่ง
สิบขีด
สิบขีด คนขายบางมื้อคนว่ากิโลละสิบสองขีดคนแถมไปสอง
<laughs>
เอาขอบคุณหลายละ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายครับ ขายยังครับยกท่งขาวไว้ๆขายยังครับ สวัสดีครับ ขายปลาทูนะครับยี่สิบสามสิบห้าสิบหกสิบ ปลาทูสดๆนะครับป้าเป็นแต่แซ่บแต่ อันนี้จักบาทละเนี่ย
ครับผมตัวละแปดสิบครับ
โอ้ตัวละแปดสิบใหญ่ๆสิมันเลยได้อเนี่ย ของน้องเพิ่นนี่ ถือว่าปลาทู ตัวใหญ่เด้อเป็ดปิ้งเส้นเตาถ่านนี่สิ มันขนาดเลยปลาทูนี่เนาะ ตามราคาเลยครับยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาท เอา นี่น้องเพิ่นเด้อครับผู้ขาย กำลังยกธงขาววิบวิบวิบเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณหลายครับ ของยายบ่ครับเนี่ย โอ้คนผู้ขาย พ่อค้าว่า เอาบักนัดบักนัด ถุงเท่าไรบักนัดนี่
นับยี่สิบ
โอ้ยคุณแม่ผมนึกว่าเป็นคุณพ่อเมื่อกี้ เอาบักนัดเศร้าบาท บักนัดเศร้าบาทครับเอาถูกถูกด้วยนี่พาแล้ว อืมได้หลายได้พาแล้ว ซื้อไปหน่วยไปพาเหลือหน่อยนึงพาบ่เปลี่ยน <laughs> เอาคุณแม่ขายแล้วเอา โอ้ขายดีตัวพักนะครับพักเด้อ
จ้า
สวัสดีคุณแม่ครับ
จ้า
เป็นผักบ่ครับนี่
อ่า
แตงผักเด้อแม่ขายเริ่มจากบาทขึ้นไปครับ สิบบาท
จ้า
อืมสิบบาทเด้อของคุณแม่บักเขือเทศ นี่ครับคุณแม่เพิ่นเด้อนั่งอยู่นี่ละ ขายทุกมื้อแม่เนาะ
ค่ะ
ขายทุกวันนะครับตลาดบ้านโนนม่วง ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตลาดห้าแยกหรือตลาดหลังมอนี่ละอ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณหลายคุณแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่นี่หยังคือมวนเดี๋ยวทางคุณบ้านนี่ มวนมวน เอาคือมวนเดี๋ยวทางคุณบ้านนี่ โอ้พวกผักเนี่ยผมเรียกว่าเป็นอาหารทะเลนี่บ่แม่นนะครับเด้อ เป็นพริกบวบทั้งหมดอยู่ในนี่ผมว่ามันกองทะเล โอ้บางมาละก็มีเด้อ ขายเป็นกิโลบ่ล่ะทั้งพี่ โอ้เป็นกิโลเด้อนี่ครับเอาอยากได้ ตลาดบ้านโนนม่วงนี่ครับถูกๆเด้อของน้องเพิ่นเด้อนี่เด้อ เอากำลังจัดผักอยู่ครับน้องเพิ่น เริ่มจากบาทขึ้นไปละ สิบบาทนะครับอืม นี่หมดอยู่นี่เด้อตลาดบ้านโนนม่วงนี่ล่ะตลาดหลังมหาลัยครับ ตลาดหลังมอตลาดห้าแยก บ้านโนนม่วงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ บ่อึดนะครับถูกๆเลย อ้าวพวกเห็ดพวกหยังถือๆตัวนี่ อ้าวแครอทแครอทคือสีงามแต่แครอทนี่แม่ โอ้เป็นตาแซ่บเลยเนาะ เบิ่งแต่สีก็เป็นตาแซ่บเนาะ ผู้ขายเป็นพ่อค้าว่านี่
ครับผม
โอ้หวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อืม ขายทุกมื้อบ่น้อง
ขายเสมอครับผม
ทุกวันนะครับ ตลาดบ้านโนนม่วงเด้อ เอาอยากได้กินผักถุงเท่าไหร่จัดใส่ถุงนี่ละ
อะไรครับ
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละสิบบาทครับ
โอ้สิบบาทเท่านั้นเด้อ โอ้ถูกตัวนี่เนาะ
โอ้พักกันนี่วะถุงละสามสิบครับ
ฮะ
สลัดถุงละสามสิบครับ
โอ้สามสิบเนาะ อ๋อ สามสิบนะครับว่าเป็นสิบบาทน้องเพิ่นบอกผิด <laughs> บอกผิดเมื่อกี้นี่
บ่แม่นไว้ละสี่นะ
เออ
ถ้าว่าผักถุงละเท่าไหร่
อันนี้ไข่นะครับเด้อไข่
ใช่ก็ตามละป้ายนะจ้า
อืมตามป้ายเลยสี่สิบ
ขึ้นราคาอีก
เจ็ดสิบหน่วยสี่สิบ โอ้ถือที่ตลาดนี่ถือตัวนี่
จ้า
ผมเห็นมันขายสิบหน่วยห้าสิบบาท
เอาเบอร์เบอร์สองแผงหนึ่ง
เบอร์สองเบอร์สองกำลังมาสี่ครับโอ้ผมตันทาง
สามห้า
โอ้ต้องใส่เงินก็ได้เด้อสแกนนะครับเด้อโอ้ทันสมัยเลย
จ้า
ทันสมัยครับ ทันสมัยเด้อเพื่อบริการน้องๆนักศึกษานะครับเด้อสแกนทุกมื้อนี่ ทันสมัยไข่นะครับ อันนี้เป็น
จ้า
แม่แม่หนุ่ยแม่หนุ่ยบ่
แม่หนุ่ยค่ะแม่หนุ่ย
จ้า
โอ้ไม่โทษไปเชื่อไปใช่นี่
หนุ่ยอำพลลำพูน
โอ้แม่หนุ่ย
จ้า
แม่หนุ่ยหมูสดขายทั้งปีกและส่ง
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดอืม
สี่สองค่ะ
เอา
เลขสองค่ะไม่ใช่เลข
สายตาเป็นเลขเจ็ดยังไงเนี่ย ศูนย์แปดหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่สองอ่าเอาถูกแล้วบาทเนี่ย เขียงหมู
จ้า
กิโลเท่าไหร่ละ
ก็แล้วแต่อันมันร้อย
แม่แม่ โอ้แล้วแต่เริ่มจากร้อย
ร้อยหกสิบห้าสิบร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยหกสิบห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ อ้าวเขียงหมูเด้อสแกนเอาก็ได้ครับ
ค่ะ
ตลาดบ้านโนนม่วงเด้อตลาดหลังมหาลัย เอา
จ้า
ถูกถูกเลยเด้อเอามาหา
สดสดจ้า
คุณแม่เพิ่นคุณแม่เพิ่น อ่า เอาขอบคุณหลายแม่เด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายครับ
จ้า
เอาขอบคุณหลายครับ
จ้า
<laughs> เนื้อนะครับเขียงเนื้อ
เด็กเปิดแล้วน้ำเด็กก่อนว่าอยากแค่แบบ
เอาอันนี้ก็มาตลาดน้ำมูเพิ่นบ่นี่แม่ โอ้ มาตลาด <laughs> โอ้ย
นี่เราได้
เอาระวังรถตามเด้อนะรถตามไปแอวเด้อนะ บ่เบิ่งหยังจังแนวเด้อนะ <laughs> โอ้เพิ่นมาตลาดเนาะ หวัดดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณแม่ คุณแม่ทั้งสองเลยเนาะ
จ้า
อ่าเอานี่เป็นรสเด็ดแม่นนะครับ หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มลาบหมู
ลาบหมู
ข้าวสวยต้มหมู
ข้าวสวย อันนี้แม่นยังไงแม่
ต้มหมูจ้า
ต้มหมู
ต้มปอดหมู
ต้มปอดหมูแซ่บๆอืมแม่มองเดียวได้ครบเลยทั้งเข่าทั้ง
จ้า ครบเลยทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมีหมดขอคุณแม่มาเด้อ
มีหมดทุกอย่าง
ตลาดบ้านโนนม่วงนี่แหละ
แมนจ้า
ยังมาแรงซูเมอร์
แมนแต่ก่อนนี่มีลาบเป็ดวันนี้เป็ดบ่ค่อยมีเลยบ่ได้ลาบ
ตลาด ตลาดห้าแยกหรือตลาดหลังหม้อนะครับเด้อ
จ้าจ้า
เอามานี่แหละมาหาคุณแม่ไม่ได้ได้กินเลยนี่
จ้า จ้า
ก็ต้องไปทำให้ยุ่งยาก
บ่ต้องไปเฮ็ดให้ยากเลยเปียงน้ำเปียงไฟเปียงทุกอย่าง
มานี่ได้กินเลย เออ
จ้า
ยางมานี่
จ้า
ได้กินหมดทุกแนว
ได้กินหมดทุกอย่าง
แซ่บแซ่บ
จ้า
อืม
คนก็มี
ปนกับมีอันเดียวกันไหมอ่ะบ่
แม่นคนซุปหน่อไม้ปลาทอด
โอ้ปนซุปหน่อไม้ปลาทอด เออปลาทอดปลาทอด อืมเอาเอาเอานี่มาตลาดนี่แหละเนาะ แซ่บๆเลยเด้อเด้อนี่ น้ำกันเนาะคุณแม่ทั้งสองนี่เนาะ
แม่นจ้าแม่นจ้า
เอาขายดีนะแม่เด้อขอบคุณหลายครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหลายเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เอาตลาดบ้านโนนม่วงนะครับตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับเป็นตลาด ตั้งแต่โดนแล้วละ นะครับเดี๋ยวนี้คนที่เฮ็ดตามถนนนะครับตามนาบ้าน ตามถนนไปเรื่อยๆนะครับเอาพาพี่น้องเบิ่ง ได้สามคลิป จ้าก็ขอให้พี่น้อง ชมทั้งสามคลิปด้วยครับเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่เขามาติดตามรับชม นครตลอนตลาดนะครับเขามาแล้วอย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลง ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ